นิวเร็วๆเปียกหมดแล้วเนี่ยฝนก็ตก
แล้วรถไปไหน
โดนยึดไปแล้ว
แล้วทำไมเธอถึงปล่อยให้รถโดนยึด
ก็ดูเธอใช้เงินสิแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายงวดรถ
ถ้าเธอจะให้ฉันขี่มอไซค์แบบเนี้ยฉันไม่ขี่หรอกเราเลิกกัน
เออไปเลยเลิกก็เลิก เอาพี่พรมาขายเสื้อผ้าตลาดนัดเหรอครับ
เอาเต๋ามาได้ยังไง
เพิ่งเลิกงานครับก็เลยมาเดินเล่นตลาดนัด
อุ๊ยฝนจะตกแล้วพี่รีบเก็บของกลับบ้านดีกว่าฝนก็ตกของก็ไม่ได้ขาย
มาครับผมเก็บช่วย
อุ๊ย ขอบคุณนะเต๋ามาช่วยพี่ทุกวันเลย
ไม่เป็นไรครับผมเต็มใจอยากมาทุกวันเลย
แล้ววันนี้รีบไปไหนไหมล่ะอยู่กินข้าวกับพี่ไหม
ไม่รีบครับแล้วไปกินร้านไหนดีอะ
กินที่บ้านพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่ทำเอง
ได้ครับ พี่พรครับ
เอาเต๋าพี่ล้างจานอยู่นั่งรอแป๊บนึงนะ
สงสัยจะตกหลุมรักคนแก่แล้วเรา พี่พรอยู่คนเดียวไม่คิดจะมีแฟนนะครับ
ก็อยากมีอยู่นะแต่ว่าพี่แก่แล้วไม่มีใครจริงใจกับพี่หรอก
ก็ผมนี่ไงครับ คิดตังครับเจ๊
สวัสดีจ้ะพ่อหนุ่มมากับคุณแม่เหรอคะแล้วแฟนคนที่สาวๆสวยๆคนนั้นไปไหนล่ะ
เอออันนี้แฟนผมครับ
อ๋อเหรอคะแฟนสวยนะคะ
เป็นอะไรครับที่รัก
เธออายไหมที่มีแฟนแก่ๆแบบพี่
ทำไมต้องอายในวันที่ผมลำบากก็มีแค่พี่ที่อยู่ข้างผมอย่าคิดมากนะครับพี่รักเราสู้มาด้วยกันจะมีร้านเป็นของตัวเองแล้วนะอยู่กับผมตลอดไปนะครับ
สวัสดีค่ะเจ๊ เจ๊รับพนักงานไหมคะ
รับจ้าพอดีเลย
นิว
เต๋า เต๋า เรากลับมาหาเธอแล้วนะ เธอคิดถึงเราไหมเต๋า
ไม่ต้องรับนะครับพี่รัก
อย่าบอกนะว่านี่แฟนเธอ เธอหาแฟนได้แค่นี้เหรอ
ก็ดีกว่าเธอแล้วกันออกไปเลยออกไปจากร้านฉัน
เต๋า
ตามฉันมาเร็วๆ
นี่เหรอทางเข้าบ้านบ้านน้องผมอ่ะมีแต่ป่าอย่างเงี้ยเหรอทางเข้าบ้านอ่ะ
ก็นี่แหละเต่ามันอยู่ตัวคนเดียวมันเป็นเด็กกำพร้าว่าแต่ทำไมคุณถึงรู้จักเต่าล่ะ
เต๋าเป็นน้องไซผมครับ
น้องชาย
นิวพรุ่งนี้เราเดินไปเรียนด้วยกันอีกนะ
โอ้ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยคุณเป็นใครมานั่งอยู่บ้านผม
เอ้าเต๋าพี่มารับน้องไปอยู่เมียงนอกด้วยกัน
ฮะจะมารับผมไปอยู่เมืองนอกแล้วพี่เป็นใครครับ
เราเป็นพี่ไซคนละแม่กับนายพ่อสั่งเสียให้นายไปอยู่เมียงนอกกับพี่ อยู่ที่เมียงนอกนะ
ไปอยู่เมืองนอก
พี่พรนิวไปเรียนก่อนนะ
เอ้าไม่รอไปพร้อมพี่เหรอ
เต๋า วันนี้เธอไม่ไปเรียนเหรอ
เราลาออกแล้ว เราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศกับพี่
ต่างประเทศ
เธอรอเราได้ไหม เราเรียนจบเราจะมาหาเธออ่ะ เธอเก็บไว้นะ
เต๋า เธอไม่ต้องไปได้ไหม
เดี๋ยวเร็วๆเดี๋ยวตกเที่ยง
เต๋า เรียนจบแล้ว เธอบอกเธอจะกลับมาหาเรา เธอคงลืมแล้วสินะ
ทำไมนั่งใจลอยคิดถึงใครอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเข้ามาได้ยังไงคะ เต๋า
ผมกลับมาตามสัญญาแล้วครับ
ชมพู่จะไปไหน
ฉันไม่อยู่แล้วที่นี่ ฉันลำบากกับเธอมามากพอแล้ว
ชมพู่จะทิ้งพี่ไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่น อยู่ที่สุขสบายกว่านี้
อย่าทิ้งพี่ไปเลยอยู่กับลูกเถอะ
แม่จะทิ้งผมไปไหน แม่จะไปไหน
ปล่อยฉัน
แม่
ชมพู่อย่าไปอย่างพี่
พ่อสอนการบ้านหน่อย
กลางบ้านอะไรก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ปกติแม่เป็นคนสอน ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว
นักเรียนเอาการบ้านมาส่งค่ะ เต๋าเอาการบ้านมาส่ง เพื่อนคนอื่นเขาส่งกันหมดแล้ว
ผมยังไม่ทำครับคุณครู
ช่วงนี้ครูไม่เห็นเธอส่งการบ้านครูหลายรอบแล้วนะ
ผม
ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ส่งการบ้านครู เธอหมดสิทธิ์สอบ
พ่อขอเงินหน่อยจะไปโรงเรียน
พ่อขายผักได้หนึ่งร้อยบาทอยู่บนโต๊ะไปเอาเลยลูก
ผมไปเรียนก่อนนะสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก ชมพู่ทำไมทิ้งพี่กับลูกไป
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองนายเต๋าหรือเปล่าคะ
ครับผมเป็นพ่อของเต๋าครับมีอะไรครับคุณครู
นายเต๋าโดดเรียนทุกวันไม่เข้าเรียนเลยคุณพ่อรู้ไหมคะ
ฮะลูกผมไปโรงเรียนทุกวันเมื่อกี้ยังมาขอเงินผมเลย
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยสักวันค่ะ เทอมนี้ก็เข้าเรียนแค่สองวัน
ฮะ
ครูให้โอกาสคุณพ่อตามน้องไปเรียนนะคะ ไม่งั้นจะหมดสิทธิ์สอบ สวัสดีค่ะ
เต๋าทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะลูก
เต๋าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ กลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้ กลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลย เต๋ากลับมาเดี๋ยวนี้นะ บอกให้กลับไปโรงเรียน
โอ๊ย ลูกค้าเหรอ แล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้น
เต๋า นายเต๋า คุณคะ เห็นเด็กนักเรียนวิ่งมาทางนี้ไหม
เด็กนักเรียนไม่เห็นนะคะ
วิ่งไปทางไหนทำไมเร็วจัง
สวยเลยเป็นหยังคือบ่ตื่น ตื่นแม่มาทำงานขัดดอกเด้อบ่ได้มานอนขัดดอก
ปวดหัวลุกบ่ไหว
อย่ามาสำออยลุก
โอ๊ย
เฮ้ย โตฮ้อน
ก็บอกแล้วว่าปวดหัว
อ๋อกินยาเฝ้าเศร้าเฝ้าไปเฮ็ดเวียก
โอ๊ย
แค่นี้ก็ลุกบ่ได้มาลุก
เจ้าเป็นห่วงข่อยบ่
บ่ละยันมันตายสิเฮือนข่อย
ออกไปได้แล้วข่อยสินอนพักผ่อนผู้ใดเปลี่ยนเสื้อให้
โอ้ยห้องอิหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
โอ้ยแค่เปลี่ยนเสื้อซื่อๆห้องกรีดได้ปานนี้แสดงว่าเซาไข้แล้วใส่เบิ่งดู
คอยเอาเอกสารมาให้ เห็นเจ้าลืม
ครับ
คอยกลับกันเด้อ
เดี๋ยว นั่งเป็นหมู่แหน่คือสิหลับนี่ล่ะ
นิว
ไอ้มิทีน
เมื่อนี่ไอ้มาประกันตัวนิวแล้ว
บ่ได้เว้ยคันสิประกันต้องมีเงินหกล้าน
นี่เงินหกล้าน
นี่มันใส่เงินหกล้าน
สร้างถามเนาะถึงรางวัลที่หนึ่งตัว จุกกูไปกลับบ้านเฮา
เฮ้ย
ไว้มือ นิว ดีใจว่าได้กลับบ้าน
จ้า
นิวไอ้ก็ฮักนิวมาแต่โดนแล้วถึงเวลาแล้วไอ้จะบอกว่าแต่งงานกันเนาะ
น้องแต่งงานกับอ้ายบ่ได้
เป็นอย่างนิว
น้องมีคนที่ฮักอยู่แล้ว ขอโทษเด้ออ้าย อืมเอาเสื้อมาคืน
มาได้จั่งใด
เห็นเสื้อหล่นอยู่ก็เลยเอามาให้ ลอยไปตั้งแต่ยามใด
ดีใจนำเด้อที่เจ้าได้แต่งงานแล้ว
ไผสิแต่ง
ก็เจ้าหั่นตั่วเห็นสวมแหวนให้กันอยู่
ใส่แหวนบ่มี
เอ้า
ชาตินี้คือสิแต่งกับผู้อื่นบ่ได้และล่ะ
หมายความว่าจั่งใด
กะใจมันอยู่นี่แล้ว แม่ เก็บเสื้อผ้าทำไมแม่จะไปไหน
นิว บ้านเราโดนยึดแล้วลูก
ว่าไงนะ
นิวรีบไปเก็บเสื้อผ้านิวนะลูก เราต้องย้ายออกจากที่นี่แล้ว
ทำไมบ้านเราถึงโดนยึดเพราะไอ้มิทีนใช่ไหม มันหลอกแม่จนหมดตัวแล้วใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับมิทีนเลยลูก
ฉันจะคอยดูถ้าแม่ฉันไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เธอจะยังอยู่กับแม่ฉันไหม
อย่าไปถือสานิวเลยนะ บ้านหลังเนี้ยพี่เอาไปเข้าธนาคารตั้งแต่ยังไม่รู้จักกับเธอซะอีก แต่เธอต้องมาโดนลูกพี่ว่าให้แบบนี้
ไม่เป็นไรครับพี่พร
ฮะ เราจะต้องมาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่แล้วลูก เรามาอยู่ที่นี่แหละ
ที่นี่เป็น บ้านญาติผมเขาไปย้ายไปต่างประเทศแล้วอยู่ได้ตามสบายเลยนะครับ
แม่หนูอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอกบ้านมันหลังเล็กเกินไปอ่ะ
ก็ดีกว่าไม่มีที่อยู่นะลูก เพราะตอนนี้เราไม่มีที่ไปแล้ว
โอ๊ยทำไมร้อนจัง ที่นี่มีแอร์ไหมเนี่ย
ที่นี่ไม่มีแอร์หรอกลูก
พี่พรครับผมได้งานทำแล้ว
จริงเหรอเนี่ยได้งานอะไรล่ะ
งานรปภครับเราจะมีเงินเก็บให้ตัวเล็กแล้วนะครับ
เดี๋ยวหนูจะไปหางานทำแล้วก็หาเงินมาดูแลแม่เอง ส่วนคนอื่นน่ะ ให้เขาเก็บเงินเดือนไว้เลี้ยงตัวเองให้รอดเถอะ
แม่เห็นร้านขายเสื้อผ้าที่อยู่ตรงโน้นน่ะเขารับสมัครพนักงานนะลูก ลองไปสมัครดูไหม
เอามิทีนไปไหนมาเพื่อน
เราจะมาบอกแกว่าถ้าคนชื่อนิวมาสมัครงานแกรับหน่อยนะเพื่อน
เฮ้ยทำไมวะ
เป็นลูกเลี้ยงเราเนี่ยตอนนี้กำลังหางานอยู่
ได้ได้ไม่มีปัญหาเพื่อน
สวัสดีค่ะ มาสมัครงานค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวค่ะ
อ๋อ รับครับรับครับ มาทำงานพรุ่งนี้เลยนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ทำไมร้านนี้รับพนักงานง่ายจัง หรือว่าหน้าตาเราดูมีความสามารถขนาดนั้นเลยเหรอ แม่
เป็นยังไงบ้างลูก
ร้านเสื้อผ้าเขารับหนูเข้าทำงานแล้วนะแม่
จริงเหรอลูก
ยิ้มอะไร ไม่ต้องมายุ่งฉันบอกแม่ไม่ได้บอกเธอ เราไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวที่ทำงานมีผู้ชายไหม
ร้านเครื่องสำอางจะมีผู้ชายได้ยังไงก็มีแต่ผู้หญิง
แล้วทอมละมีไหม
ไม่มี เอ้ามิทีน เธอมาอะไร
เคยกินข้าวยัง
กินแล้วนี่มันบ่ายแล้วนะ
เดี๋ยวคุณไปกินกับใคร
ก็ไปกินกับเพื่อนไงจะตะโกนทำไม
แอบไปกินกับผู้ชายหรือเปล่า
มิทีน ไปกลับบ้านกัน
ตอนนี้มันเลยมาเวลามาสองนาทีแล้วจะทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ก็เพิ่งเคลียร์งานเสร็จปะ
แกงานหรือทำอะไร
เธอเป็นอะไร
ก็เราไม่เสียเธอไง
ถ้าไม่ไว้ใจอะไรสักอย่างงั้นเราก็จะออกจากงานไปอยู่บ้านเธอก็เลี้ยงเราด้วยนะ
ได้ออกเลย นิว ทำไมไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟงวดรถก็ขาดไปจ่ายเดี๋ยวนี้เลย
เงินขอเงินหน่อย
เงินเราไม่เหลือแล้ว เงินคุณไปจ่ายเลย
เธอลืมหรือเปล่าเราไม่ได้ทำงานนะเธอเป็นคนที่เราออกจากงานมาอยู่บ้านแล้วเราจะเอาเงินจากที่ไหนมาจ่าย
โอ้ยเธอ มาขับเปลี่ยนหน่อยขอนอนสักงีบก่อน
มาดิฉันขับเองไปเธอไปนอนพักผ่อนให้สบายเลยไป
เธอขับเบาๆหน่อยดิ
จะนอนก็นอนไปสิ เป็นไงล่ะฝีมือการขับรถของฉันถึงที่หมายก่อนเวลา
โอ้วินหัวจึงอ้วกเธอเราไปเซเว่นแป๊บหนึ่งนะโอ้ยค่อยแห้งซั่ว
มิทีนมาถ่ายรูปให้ฉันหน่อย
โอ้ยขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งเธอขับรถยังไงให้เราวินหัวจะอ้วกมากเลย
อะไรฉันก็ขับดีๆแล้วเธอกินอะไรน่ะ
บวยสามรสรัศมีแขได้กินอันนี้สดชื่นขึ้นมาหน่อย
อืมเปรี้ยวๆหวานๆสดชื่นขึ้นมาเลยนะ
ซื้อมาจากเซเว่นเมื่อกี้นี้มีมะขามสามรสด้วยเธอขับรถยังไงให้เราวินหัว อืมเป็นตะสืนมากเลย โว้ เบี้ยวมาก ไปกลับผมสื่นแล้วผมขับเอง